สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Boomerie Diary อีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวรถวันนี้จะเป็นคิวของรถ BYD M หก ครับสำหรับรถ BYD M หก นะครับจะประกอบด้วย สอง รุ่น Dynamic นะครับขนาดความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์วิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น Extended นะครับความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด นะครับวิ่งได้สูงสุด ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับวางมาอย่างเป็นระเบียบเลยสำหรับตัว เอ็ม หก นะครับ สำหรับภายในของ BYD M หก นะครับจะติดตั้งหน้าจอระบบสัมผัสนะครับเป็นระบบมัลติมีเดียขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว ปรับหมุนได้ด้วยระบบไฟฟ้าทั้งแนวตั้งและแนวนอนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับ พร้อมทั้งนะครับตัวมีการติดตั้งเบาะนั่งนะครับแบบสามแถวรองรับผู้โดยสาร หก ที่นั่งพร้อมหลังคาพาโนรามิก ขนาดกว้างเป็นพิเศษนะครับมีระบบช่วยในการประมวลการขับขี่อย่างมีประสิทธิภาพและช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวรถเพื่อเพิ่มระยะทางในการขับขี่ด้วยไฟฟ้าด้วยครับ สำหรับระบบอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับเช่นประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบควบคุมการเปิดปิดจากระยะไกลเบาะนั่งผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทางเบาะนั่งคู่หน้าแบบระบายอากาศ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวที่สองและแถวที่สามพร้อมระบบกรองฝุ่นและแสดงค่า พี เอ็ม สองจุดห้า และระบบจ่ายไฟภายนอกแบบ บี ทู แอล ครับ สำหรับภายในนะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นออกสีออกตุ่นๆเทาๆจริงๆมันออกเทาๆเหลื่อมๆน้ำตาลนะครับในเบาะภายในนะครับโดยตัวภายในนะครับตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็นเหมือนเอ่อ ออกแนวเพชรๆนะครับนิดนึงนะก็สามารถ ปรับโยกนะครับเป็นเปลี่ยนตำแหน่งนะครับของเกียร์ได้นะครับเนื่องจากเกียร์เป็นระบบไฟฟ้าเนาะด้านหน้าที่ที่มือชี้ไปนะครับอันนั้นเป็นตัว wireless charger นะครับจริงๆวางได้สะดวกมากๆแล้วก็ด้านในนะครับจะมีที่ชาร์จนะครับสำหรับ ยู เอส บี แล้วก็ ยู เอส บี ซี นะครับ ใน ตามที่แจ้งไปแล้วนะครับระบบ Panoramic Sunroof นะครับของรถ เอ็ม หก นะครับจะสามารถเปิดขึ้นไปได้กว้างนะครับเป็นจริงๆมันเป็นกระจกชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับก็เป็น แบบกว้างพิเศษเนื่องจากยาวตั้งแต่บริเวณที่นั่งด้านหน้าจนถึงที่นั่งด้านหลังนะครับ ทำให้มุมมองของการชมวิวการมองไปด้านบนเนี่ยกว้างมากขึ้นและดูโปร่งโล่งสบายมากเลยอันนี้เป็นระบบไฟนะครับก็สัมผัสจากกดจากด้านข้างนะครับ
เบาะด้าน ปรับขึ้นปรับลงได้
ตัวที่นั่งนะครับ ตัวแขนของที่นั่งก็สามารถปรับยกได้นะครับถ้า
มีที่วางแขนด้วยข้างล่าง
รู้สึกว่ามันเกะกะนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจาก ได้ที่ได้ลองนั่งนะครับ ก็สบายมากเลย legroom โอเคมาก ยิ่งถ้าเป็นเด็กๆนั่งก็น่าจะสบายมากๆนะครับ มีที่วางแก้วด้านข้างเนาะนะครับตรงนั้นมีอาจจะมีซุ้มล้อนะครับ ก็จะแคบกว่าบริเวณแถวที่สองนิดนึงนะครับ แต่ว่าถือว่านั่งได้นะครับ ยิ่งครอบครัวอย่างที่บอกไปแล้ว ถ้าเป็น เด็กนะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่ตัวไม่ใหญ่มาก ก็ถือว่านั่งได้สบายเลยสองคนทางด้านหลังนะครับ กระโปรงท้ายนะครับ เป็นระบบการเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ ก็ถือว่าสวยมากๆเลยสำหรับ BYD M6 นะครับ
กุญแจอยู่ใกล้ตัวรถเรากดล็อกเข้ามาอันนี้สตาร์ทแล้ว
อ๋อนี่สตาร์ทแล้วเหรอครับ
เอาเหรอ แล้วเรารู้ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ สตาร์ทอัตโนมัติ
ไงอ่ะ
ก็หน้าจอจะขึ้นแบบนี้ค่ะ
หน้าจอขึ้น
หมายถึงว่าเข้ามานั่งปุ๊บ
ใช่
หรือว่าแค่เปิดประตู
กดกดล็อกรถเข้ามาเปิดประตูก็สตาร์ทเลยค่ะ
สตาร์ทเลยเหรอ
อืม
ถ้ารุ่นนี้จะมีฟังก์ชันนี้
ฝากแต่กับตอนนี้
แล้วก็เหมือนกันลงจากรถ ใส่เกียร์
แอร์ตรง
P เรียบร้อย
แอร์ตรงนี้มันยังไงเนาะ
เดี๋ยวจิ๊บเปิดให้ค่ะ ใส่เกียร์ P เรียบร้อยแล้วล็อกรถ รถก็ดับให้เหมือนกันค่ะแต่ฟังก์ชันพวกนี้เราเปิดปิดได้
อ่า ระบบอุ่น เอ่อเย็นก้น
ปรับลมเย็น <laughs> เลนเกิน
อุ้ย
ระบบเบาะเย็น
เย็นปะ
ฉันยังชอบเลย
ไหนอ่ะมันขึ้นมาตรงไหนอ่ะ
โอเคมีไหม
เดี๋ยวซี่แป๊บนึงลมมันกำลัง
จะขึ้นตรงตรงช่วงตรงรูๆนะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆขึ้น
อ๋อ
ที่เบาะเลย
รูรูเนี่ยเหรอแล้วถ้าน้ำเข้ามันไม่เป็นไรเหรอ
รูรูที่เบาะเออ ลมมันน่าจะเป็นมอเตอร์ข้างใน
เนี่ยค่ะเสียงที่เราได้ยิน้
โอ
เป็นเสียงเสียงลม
เข้าเบอร์ไหนคือคือเยี่ยวใส่อย่างเงี้ยเหรอ หรือยังไง
ไม่ใช่
เออเออ มันจะไปเข้ายังไง
ไม่ใช่ สมมติเราทำน้ำพงน้ำหกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็น่าจะไหลบางส่วน แต่มันคงไม่เป็นไร
อ่า
อยู่สัก
แต่
อีดอก
น่าน่าลูกค้าดอลฟินก็ยังไม่เคยเจอปัญหานะคะ
อ๋อ
ดอลฟินก็มีแล้วเหรอ
ดอลฟินตัว เอ็กซ์ เท็น ตัวท็อปมีค่ะ
แย่จัง แอตโต้ไม่มี
<laughs> ใช่ตัวไม่มีซิลมี เอ็ม ซิก มีตัวท็อป
มีทุกตัว ยกเว้นแอตโต้ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไร รถเราก็สปอร์ตสวย
อืม
Android Apple CarPlay ไร้สาย
เหมือน
เหมือน Atto ค่ะอันนี้กล้องรอบคัน ตัวนี้ก็มีแต่ไม่มีกล้องบันทึกเนาะอย่างที่จีจีแจ้ง
อืม
ต้องติดกล้องเอง ไม่มีกล้องบันทึก
อืมไม่เป็นไรเพราะว่าราคามันดีอยู่แล้ว
ใช่ ไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านขวา พวกระบบความปลอดภัย
ไม่มีกล้องบันทึก
นี้ปิดอยู่
ปกติอะกล้องมันจะมีถ้าเป็นรุ่นอื่นอะแต่เออแต่
อืมรุ่นใหม่
ไม่แต่รุ่นใหม่ๆบางรุ่นอย่างอย่างรู้สึกว่าซีไลออนก็ไม่มี แต่ติดเพิ่มได้
ซี ใช่ซีรอนก็ไม่มีมา ดอลฟิน
ๆมันต้องต่อสาย
ซีไลออน มีแอตโต้รุ่นเดียวค่ะ
วิ่งมาข้างนี้
ที่มีมา
อืมที่มีมา
ใช่
เดี๋ยวมันต้องต่อสายมาต่อกับอันนี้
อ่า
ใช่ ก็ติดกล้องไป
อันนี้ก็ไร้สาย
หรือไม่ก็ต้องต่อไปข้างหลังนี่
อ่า อะไรสาย
อ่า wireless charger
มีจุดหนึ่งตำแหน่ง แต่ถ้าตัว Dynamic จะไม่มีนะคะ โอเค พร้อมนะคะเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นตรงเซ็นทรัลบางนาค่ะ
ไป
ขอดูอันนี้หน่อย
เกียร์เกียร์ล็อกนะคะ แล้วเราก็ดันเข้าตัวจะเป็นเกียร์ D นะคะ
อืม
ดันไปข้างหน้าสุดจะเป็นเกียร์ R อ่า
จริงๆมันเป็นไฟฟ้าแหละ
ใช่ค่ะ
แค่กระดิกเฉย
กด unlock ด้านข้างค้างไว้อ่า
อ๋อโอเค
ไม่ยากค่ะโหมดขับเคลื่อนเดี๋ยวจะขอดูนะคะอ๋อเป็น normal อยู่
อันนี้ดี
เดี๋ยวจะเป็น eco ให้ก่อนนะคะ
มันเลือกตรงนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกตัว regen เนี่ยก็จะเป็น standard กับ Ranger ก็เราเลือกเป็น standard ก่อนกันค่ะ หน่วงไม่เยอะ อ่า
ๆอืม
ปล่อยเท้าได้เลย
ว้าว
วิ่ง
เบาะเบาะเบาะถนัดแล้วนะคะกระจกถนัดแล้วเนาะ
เสี่ยวไหม
คือไม่เคยไม่เคย
เออใช่ไม่เคยขับไฟฟ้า
เป็นปกติ
มันพุ่งมันพุ่ง
ใช่
เออมันพุ่ง
จริงเหรอ กลัวเลยอ่ะ
นี่ถึงบอกว่าให้แกลองเพราะว่าฉันขับแล้วฉันชิน
ใช่แล้วใช่
กลัวเลย
จะเป็นช่วงแรกแป๊บหนึ่งค่ะบางทีเราไม่รู้จังหวะว่ามันมันจะออกเร็วกว่านี้
กดไปปุ๊บพุ่งเลยนะชินคาดเข็มขัด
ใช่ค่ะ
อีบูมกูกลัวเลยอ่ะ
เบลก็จะเตือนทุกตำแหน่งเหมือนเดิม
จริงเหรอ ข้างหลังได้
อันนี้พวงมาลัย
ใส่คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
พวงมาลัยเป็นแบบ comfort นะคะเบา
ฉันโดนแล้ว
เออเออใช่มาลัยเบาพวงมาลัยเบามาก
ใช่ไหมพวงมาลัยดีอยู่
ๆแต่เบาะก็ยังถือว่าเบา
แต่ว่าเท่ารถฉันเลยนะ
หมายถึงความเบาของพวงมาลัยอะเหรอ
ไม่ไม่หมายถึงว่าระยะการ
อ๋อขนาดใช่ไหม
เราเข้าเลนกลางมา
เข้า X Expander
อ่า
แต่ว่ายังไม่ชินกับการเบรกของมันอะ
ยังไม่ชิน อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเบรกเป็น comfort ก่อนเมื่อกี้เบรกเป็นสปอร์ตเชื่อมัน
ใช่ค่ะมันจึ๊ก
มันจะจึ๊กกว่า
เป็นยังไงขับยากไหม
ไม่ยากแต่แบบไม่ชินกับการแตะเบรก ข้างหลังแบบปวดหัวไหม
ไม่
ถ้ามึงเบรกอะปวดหัว
ไปเลย
อืมแบบรู้สึกอันนี้มากเลยอะ
เลนนี้ยาวเลยค่ะ
รู้สึกยังไง อยากได้ละสิ
อ่าอยาก
นี่เขาเป็นแฟนคลับ BYD ตั้งแต่ Atto ทรีละ
โอ
แต่เพิ่ง้ซื้อเพิ่งซื้อรถไป
แต่ว่าก็อยากเปลี่ยนแล้วเนี่ย
บอกแล้วให้ซื้อใหม่เลย
อ่า
แต่ว่าเพื่อแบบพอซื้อแล้วกลัวเจ็ดที่นั่งมันออกมาแล้วแบบ แต่มันไม่น่าจะเร็วนี้เนาะ
ไม่นานใช่ค่ะ
ไม่แล้วอีกอย่างครอบครัวไม่ได้มีถึงเจ็ดที่นั่งไงเพราะว่าประมาณหกฉันว่าเมื่อกี้ก็โอนะข้างหลังมันไม่แคบ
ใช่อันเมื่อกี้ก็โอแล้วแต่แบบ ถ้ามันปรับราบได้มันก็จะดีนะ แต่เบาะมันยาวมันเลยลาบไม่ไม่ได้
เบาะที่สองมันสูง
ถูกใช่
ระยะมันไม่ได้
อยู่ในโหมด Eco ที่เปลี่ยนเป็น normal นะคะ แต่ Eco ใช้ในเมืองก็
มันต่างมันต่างกันยังไงอะคะ
มันการตอบสนองก็จะดีขึ้นค่ะ
Eco มันจะช้ากว่ามั้งหน่วงกว่า
ใช่ เงากว่า
อันนี้มันเบรกให้ไหมถ้าสมมติว่ามันจับระยะ
ถ้าเราเปิดระบบไว้ถ้าต้องเปิด Adaptive ค่ะ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าแบบบางทีเราฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยมันก็
มันก็หยุดเหมือนกัน
ใช่
มอเตอร์ไซค์สวนอะเบรก
มันหยุดแบบจึ๊กเลยอะเหรอ
หยุดหัวทิ่มเลยวันนั้นขับ
อ่า
คนในซอยมองเลยอะทำไมเบรกขนาดนั้น
เราไม่ควรแบบจะไปจี้หรือไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมก็ไม่ค่อยได้จี้หรอก
บางทีอาจจะต้องปิดระบบนี้เอาไว้อะไรเงี้ยค่ะระบบตัวช่วยเบรกแต่ว่าจริงๆก็ดีบางทีเราแบบเปิดเบอร์เบอร์
เผลอใช่
ใช่บางบางจังหวะใช่บางทีเราแบบพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็เกิดขึ้นได้ก็เป็นระบบ
เล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย feeling
ช่วย save เรา
feeling เหมือนรถน้ำมันไหม
ไม่เหมือนมันจะแบบ
เหยียบก็มากกว่า
ใช่มันแบบไม่กล้าเหยียบอะ
อ่า
หรือมันยังไม่ชินก็ไม่รู้
<laughs> ยังไม่ชิน
เปลี่ยนให้ชินขับตรงปั๊มหน่อย
อย่าเพิ่ง <laughs> กูรู้กลัวเลยอ่ะ
อันไหนปั๊มนี่เหรอ
เดี๋ยวคนละรอบเลยก็ได้ค่ะ
เมื่อ เออคนละรอบแล้วกันมึงต้องลองมึงจะได้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กล้า
ว่ารถไฟ มึงก็เหมือนขับรถทั่วไปอีชิน
ขับง่าย
จริงเหรอ
อ๋อมันกลัวรถใหญ่
ขับง่าย
เป็นไรหรอกรถ test ใดเขามีประกันเถอะขับไปเถอะ
เราต้องค่อยๆขับไปก็ได้
ขับช้าได้
ใช่
ขอเปิดซันรูฟหน่อยครับ
พอช่วงเช้ายังไม่ค่อยเยอะค่ะว่า
อ่า
ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตก็จะพุ่งกว่านี้
ก็เป็น panoramic
แล้วก็ใช้พลังงานเยอะกว่านี้
อ๋อมันก็จะไฟกินไฟมากกว่า
มีมีไอ้นี่ให้เราออกไหมมี dolphin ให้เราออกไหม
ซัน
เดี๋ยวขอข้อมูล dolphin หน่อย
ได้เลย
ซันรูฟกว้างดีเนาะ
อันนี้กว้างยาว
ยาวอ่ะเออมัน
อันนี้ติดฟิล์มแล้ว
มาก
ยาว
คันนี้ติดฟิล์มแล้วค่ะหกสิบรอบคันหลังคาแปด
ใช่ไหมคะ เออใช่
อันนี้คือ
สิบ
ใช่ใช่
feeling แบบหกสิบรอบคัน
ที่ถ่ายมาว่ารถฉันก็หก
แต่เหมือนข้างบนมันมีด้วยด้วยกระจกมันมีเฉดอยู่หน่อยหนึ่งมันก็เลยเข้มกว่าขอบขอบเนาะ
แต่เอาจริงอยากได้คันนี้นะ
แต่กระจก
มัน
เอ่อซันรูฟเลือกเป็นแปดสิบไว้ค่ะ
อ๋อมันก็เลยดำ
ใช่
มันแถมอะไรมั่งอะคะ
มีประกันภัยชั้นหนึ่งฟิล์มรอบคันแถมให้พรบฟรีค่าจดทะเบียนเอ่อ portable charge วี ทู แอลแถมให้ค่ะ
อ๋อพอเทเบิล
Home Charger Maintenance ไม่ได้แถมค่ะ
home charger กับ maintenance ฟรีไม่ได้แถม
ไม่ได้แถมใช่
แต่ warranty รถเท่าไหร่นะครับ
มันมี
แปดปีหรือว่าหนึ่งแสนหกหมื่น
แปดปีแบตเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันใช่ค่ะ
โอ้เราไม่น่าจะถึง
แบตแบตก็เหมือนกัน
เราไม่น่า
ปกติ maintenance มันมัน
มันมีตารางมาแล้วใช่ไหม
สองหมื่น
ถ้าซีไลออนออกมาแล้วแต่ถ้าตัวนี้ยังไม่ออกแต่คิดว่าไม่ห่างกับแอตโต้ค่ะแต่อย่างแต่แอตโต้ของของลูกค้าจะเป็นฟรี
ราคาใช่ไหมครับ ของผมยังฟรีอยู่
ใช่ราคาไม่ไม่ห่างค่ะเพราะแรง
ถ้าเราเปิด ไฟเลี้ยวแล้วให้มันขึ้นหน้าจออย่างนี้ได้ไหมคะ
ความเร็วมันจะมีความเร็วอยู่ที่ไม่เกินสิบไม่เกินสิบความเร็วไม่เกินสิบเรามันจะขึ้นให้
เป็นอะไรอ่ะ
แต่ถ้าเราอยากให้เปิดมันไม่เปิดเรากดตรงนี้ได้ <laughs> อ่า
ขึ้นแบบ อ๋อ
แต่ถ้าแบบ
ยังไม่คุ้นเคยกับฟังก์ชัน
แต่ถ้าความเร็วต่ำๆอะอย่างตอนนี้เราขับขับเลยแล้วเราจะเปิดเขาก็จะไม่
อ๋อมันจะทำให้มึนหัวในการ
ไม่สวิตช์ให้ ใช่
เหมือนเขาไม่ให้เรามองจอเว้ยถ้าเราขับเร็วอ่ะ
ใช่ มันจะขึ้นตอนความเร็วต่ำๆอะไรเงี้ยค่ะขึ้นให้แต่ไม่เกินสิบ
ให้มองข้างหน้า
ไม่เกินสิบ
เหมือนของแอตโต้ถ้าถ้าขึ้นก็คือเหมือน
บัตรเข้าข้างในนะ
ไอ้เนี่ยค่ะ
กำลังจะเลี้ยวหัก
ข้างในขวามือเลยค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอคะเข้าข้างในเหรอ
ถ้า
ตัดหน้า
ถ้าไม่ทันก็เลยไป
ใช่ อืม
ของการนั่งเบาะหลังนะครับ
เราสปอร์ต
ก็ได้
อะไรคือสปอร์ต
ว่ายังโอเคอยู่แต่ก็โยนโยนหน่อยหน่อย
แต่คันนี้ก็จะไม่ได้ พุ่งมาก ไม่ไม่ไม่เท่าแอปโตแอปโตพุ่งกว่า
อย่างนี้ ไม่ ไม่ต้องการความเร็วการแบบอยาก
เบาะหลัง โยนโยนหน่อยหน่อย
ขึ้นมันน่าจะอย่าง แต่มันก็ไม่ได้ต่างกับรถน้ำมันมากหรอกเวลาเหยียบมันก็เหมือนเออเออเหมือนไม่ต้องเหยียบเยอะเนาะ
ไม่มันต้องต้องขึ้นเนินถึงจะถึงจะรู้ว่าความต่างถ้าเหยียบแบบเร่งเครื่องปกติอะไม่ต่างแต่ถ้าขึ้นเนินอ่ะมันจะมีการทดรอบไงถ้าเป็นรถน้ำมันอ่ะ
อ๋อมันก็จะอืดกว่าใช่ไหม
มันจะอืดกว่าแต่อันเนี้ยเหมือนขับปกติบนถนนราบเลยถ้าเหยียบขึ้นอ่ะ
กับนี่ใช่ไหมคะ ข้างหลังปวดหัวปะ
โยนนิดนิด มีแอร์ถึงข้างหลังนะครับ
คิดอยู่
เขานั่งข้างหลังเขาชอบคันนี้
ถ้าหากว่าอยาก
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพาไปรีวิวและไป test drive BYD M หก นะครับ สำหรับ BYD M หก นะครับผม เชื่อเลยว่าหลายๆครอบครัวเวลามา test drive เนี่ยจะต้องหลงรักมันแน่นอนนะครับสมกับเป็นรถครอบครัวเลย สำหรับวันนี้พวกเรานะครับขอเป็นตัวแทนหนึ่งในการรีวิวแบบจริงใจให้กับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาหรือกำลังหารถใหม่ๆที่เป็นรถไฟฟ้านะครับดีๆสักหนึ่งคันนะครับก็ฝาก BYD M หก ไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย